นะ
ผมไหม
ได้ยินครับได้ยินแนะนำตัว ไอ ซี โอ ซี เลยครับ อายุ
สวัสดีครับชื่อชื่อปักนะครับ โอ ซี อายุสิบเก้าครับแล้วก็ ไอ ซี ชื่อฟิลิกเลกครับอายุสิบเก้าเหมือนกัน
เราเคยเล่น What Multi หรือ What City มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับเคยแต่วัดเทรนนิ่ง
เรามาจากเราเคยเล่นเมืองไหนมาก่อนครับ
เอ่อเคยเล่นแฟมครับผม แฟมิเลียซิตี้ครับ
เออทำไมถึงอยากเข้ามาเล่นที่ What Multi อะคะ
ก็ผมอะรู้สึกว่าตอนเนี้ยครับผม เล่นประเทศที่แบบ ผมคิดว่าตอนที่ผมกำลังหัดเล่น FiveM ครับผมคิดว่าผมผ่านมาหมดแล้วครับแล้วก็ตอนเนี้ยผมคิดว่าผมอ่าโตพอที่จะเล่นประเทศใหญ่ๆแล้วครับอยากจะเข้ามา อ่าดูสังคมแล้วก็มาแบบว่า อ่าเล่นเพื่อแบบ สนองตัวเองอะครับเพราะว่าผมอะอยากเล่น เมืองใหญ่ๆอะครับอยากเล่นพวกวัดมานานแล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าเข้าห้องสอบไม่ทันครับแล้วก็ เรื่องแบบที่ผมบอกไปว่าผมโดนใบครับถ้าเกิดว่ากลัวแบบว่าผมจะไปเรียนอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ผมไม่เคยแบบว่าไปเรียนเลยครับ อันนี้รับปากได้ครับว่าจะไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นครับ
อืม แล้วเข้าไปนี่อยากเข้าไปเล่นเป็นโลอะไรอะคะ
ก็เป็นอ่า เด็กวัยรุ่นประชาชนคนหนึ่งครับแต่ว่าเป็นคนที่อ่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นโลกส่วนตัวสูงครับแล้วก็เข้าสังคมไม่ค่อยได้ครับเป็นอ่าคล้ายๆแบบ introvert ครับผมแล้วก็แบบ ไม่ค่อยพูดแล้วก็พูดน้อยครับแล้วก็ต่อให้จะมีคนแบบมาทำความรู้จักด้วยก็อ่า ตอบตามมารยาทอะไรประมาณนี้ครับไม่ค่อยเข้าสังคมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวละครเนี้ยครับอยากมีเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเขาจะแบบว่าค่อยๆแบบเข้าไปหาเองครับจะเป็นคนเริ่ม เป็นคนเริ่ม connection มากกว่าครับใช่ครับ
แล้วเรามีจุดมุ่งหมายอะไรใน What Multiverse ไหมคะ
จุดมุ่งหมายก็คือผมก็อยากจะ ลองเล่นในแบบที่ผมอะอยากจะเล่นมานานแล้วครับแล้วก็ ถ้ามองในมุมมองของตัวละครนะครับผมคิดว่าผมอยากจะเล่นแล้วก็อยากจะลอง re mindset ของมันในในประเทศนะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าค่อยๆปรับตัวเข้ากับคนในเมืองครับค่อยๆโตขึ้นแล้วก็อาจจะเข้าแก๊งเข้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เล่นกับแก๊งครับแล้วก็ฟาร์มให้มีกำลังมากพอครับที่จะไปวัดหลักด้วยครับ เป้าหมายผมมีมากเลยครับเยอะเลย
อืม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวยกตัวอย่างกฎ roleplay สามข้อครับ
ได้ครับก็ ขอเอาเป็นกฎแรกเลยนะครับก็คือ เอ็ม จี ครับผม Meta Gaming นะครับจะเป็นการ อ่ารับรู้เรื่องราวจากภายนอกเกมเข้ามานะครับเช่นก็คือสมมุติว่าเรา กำลังไล่ช่วยเพื่อนที่แบบว่าโดนเคสอุ้มอยู่ครับแล้วก็ เราเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนแต่ว่าเราอะเข้า Discord ไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนวะมึงโดนลากอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือรู้ตำแหน่งของเพื่อนโดยที่เพื่อนยังไม่ได้กดเคส ครับผมต่อไปจะเป็นอ่า การ breaking roleplay นะครับก็คือ การเข้าไปมี อ่าเข้าไปขัดหรือว่าเข้าไปมีบทบาท story ของคนอื่นโดยที่เราอะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนแรกครับก็คือเหมือนแบบว่าเขาอาจจะยืนคุยกันสองคน story ความรักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็แบบเข้าไป ก่อกวนครับไอ้ก่อกวนเนี่ยครับเป็นการ breaking story ครับแล้วก็รวมไปถึงการ toxic ด้วยครับก็คือเหมือนไปพูดให้เขารำคาญหรือว่าแบบอาจจะไป boost ไมค์ไปพูดเรื่องอื่นให้เขาแบบคุยกันไม่รู้เรื่องครับผม
Breaking นี่คือมีมีอีกไหมครับ ขยายความอีกหน่อยได้ไหม
ก็จะอ่าจะเป็นการขับรถไป บัมรถคนอื่นที่เขาแบบอาจจะกำลังหนีตำรวจอยู่หรือว่าเราเราเองเหมือนกันครับที่แบบอาจจะขับรถหนีตำรวจอยู่เหมือนกันแต่ว่าไป ดิสหนีหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับดิสหนีออกแบบตั้งใจอะครับให้แบบเราไม่โดนจับอะไรประมาณนี้ครับ
มีอีกไหมครับ
อ่ามีอีกไหมแล้วก็ อ่าเรา อาจจะ อ่า ไปแทงมั่วครับไปแทงคนที่เขาตีกันอยู่ครับแบบสมมุติว่า มีแก๊งมาทำ story กันนะครับแล้วเราก็แบบมีอาวุธแล้วเราก็แบบเห็นเขาตีกันแล้วเราก็แบบ อ่าอยากไปมั่ว story ครับไปทำให้เขาแบบ สลบกันโดยที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเขาเลยครับเหมือนแบบเขาเล่นกันอยู่แล้วเราก็ไปขัดไปอะไรพวกเนี้ยเขาอะครับไม่ให้เขาเล่นกัน ครับผม แล้วก็มีการแบบว่าอ่าการ อ้างว่าแบบเอ้ยผม เน็ตไม่ดีหรือว่า เกี่ยวกับ โอ ซี ครับ แบบอาจจะมีปัญหา โอ ซี โทรศัพท์เข้าอะไรประมาณเนี้ยครับให้เราแบบไม่สามารถดำเนิน story ของเราต่อไปได้ครับ ประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ เอออันนี้ช่วยบอกกฎข้อห้ามของ What Multi ที่ทำแล้วโดนใบแดงให้หน่อยค่ะ
ที่ทำแล้วโดนใบแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือการอ่าดิสหนีครับ ดิสหนี ดิสหนีเวลาแบบโดนปล้นหรือว่าโดนทำร้ายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็การแบบว่า อ่า ซื้อขาย โอ ซี ครับ ซื้อขาย โอ ซี
มีอีกไหมคะ
แล้วก็ใช้โปรแกรมช่วยเล่นครับผมโปรแกรมแบบโปรแกรมที่ทำให้เราแบบ ไม่เหมือนคนอื่นอาจจะภาพไม่ตรงหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็คุกคามทางเพศครับแบบเราไปพูดล่วงเกินผู้หญิงในประเทศอะครับประมาณนี้ครับ
มีอีกไหมคะ
อ่า ไม่มีแล้วครับ
เรา ไม่มีแล้วเหรอครับ
ถ้าถ้าเป็นใบเหลืองด้วยนับไหมครับ ถ้าแบบมีใบเหลืองใบแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่า
อ่า
นับ ถือว่านับเป็นใบแดงไหมครับ ก็ถ้านับด้วยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่การ stream snipe ด้วยครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำเหมือนกันครับการ stream snipe นี่ก็คือแบบถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าแบบ อาจจะทำให้แบบเรา ทำให้ฝั่งตรงข้ามอะครับเล่นไม่สนุกแล้วก็ เสียอารมณ์ครับผมแล้วก็ การใช้โปรแกรมสื่อสารนอกเกมด้วยครับ แล้วก็จะเป็น
อันนี้
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเป็นหน่วยงานแบบตำรวจดำอะครับเช่น อ่า ขอเงินคนร้ายเพื่อที่จะปล่อยตัวคนร้ายไปอะครับเป็นตำรวจดำอะครับ ช่วยเหลือประชาชนในทางที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้เขาถามอีกนิดนึง stream snipe นี่โดนใบอะไรนะครับ
stream snipe โดน โดนใบแดงครับ
โอเคโอเคเห็นเมื่อกี้บอกว่าใบเหลือง
พอผมหมายถึงว่าแบบถ้ามันมีใบแดงใบเหลืองอะนับนับเป็นกรณีกรณีเดียวกันได้ไหมครับ
วอนมันตินี่มี พี จี ไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วทำไมถึงยังไม่ได้เอาออกไปอะคะทำไมถึงแค่ขีดค่าไว้เฉย
อ่า อันนี้ผมไม่รู้ครับ
แล้วสมมุติว่ากรณีที่เราตัวบั๊กเนี่ยครับ
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะเป็น พี จี ไหมครับ
อ่าตัวบั๊กถือว่าเป็น พี จี ไหม อ่าถ้าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราตัวบั๊กแล้วเราแบบยังฝืนไปเล่นอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็น พี จี ครับแต่ถ้าเราแบบรู้ว่าเราบั๊กแล้วเราแบบยอมรีตอมอเข้าใหม่ครับผมคิดว่าไม่น่าใช่ครับ
โอเคครับ และอย่างกรณี give ของข้ามกำแพงอย่างเงี้ยถือว่าเป็น พี จี ไหมครับ
คลิปของข้ามกำแพงถือว่าเป็น พี จี ไหมไม่ถือครับเพราะว่าอาจจะเป็นการใช้บั๊กแทนครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการแบบกระโดดลงมาจากที่สูงโดยที่ไม่มีร่มชูชีพอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นการ พี จี ครับแต่ถ้าเป็นการกิฟของข้ามกำแพงผมคิดว่าน่าจะเป็นการใช้บั๊กมากกว่า
และอย่าง What Mulitivers เนี่ยครับ การงดทำงานดำเนี่ยเรางดช่วงเวลาไหนบ้างครับ
อ่าจะเป็นการงดทำงานดำก่อนเมืองลีสิบห้านาทีครับจะเป็นตีห้าสี่สิบห้าหกโมงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเที่ยงอ่าสิบเจ็ดสี่ห้าถึงหกโมงครับเอ้ยสิบสิบเจ็ดสี่ห้าถึงสิบแปดครับแล้วก็ห้าทุ่มสี่สิบห้าถึงเที่ยงคืนครับ
และอย่างกรณีสมมุติว่าประเทศ reset แล้วเราเข้าเมืองมามาเร็วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราสามารถทำงานดำได้เลยไหม
อ่าต้องรอสิบนาทีครับแต่ว่าถ้าเป็น story ต้องรอครึ่งชั่วโมงครับ
อันนี้งานดำนะครับ ว่าต้องรอไหม
งานดำงานดำน่าจะไม่ต้องรอครับอันนี้ผมไม่รู้จริงครับขอโทษด้วยครับ
โอเคครับไม่เป็นไร อ่าผมขอถามอีกกรณีที่เราปล้นนอกเลเบลกับในเลเบลนะครับ มันต่างกันยังไงครับ
ปล้นนอกเลเวลเหรอครับ
ครับปล้นนอกเลเบลกับในเลเบลอะครับ มันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าเราจะปล้นเราไม่สามารถลากเข้ามาในเลเวลได้ครับแล้วก็ถ้าเราปล้นในเลเวลถ้าผมจำไม่ผิดเราน่าจะลากออกไปนอกเลเวลได้ครับแล้วก็เอากลับเข้ามาได้เหมือนกันก็คือถ้าเราปล้นจากข้างนอกครับเราจะไม่สามารถเอาเข้ามาเลเวลได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปล้นจากในเลเวลครับเราสามารถเอาออกไปข้างนอกได้แล้วก็เอากลับเข้ามาในเลเวลได้ครับ
พาวรถเวลาไหนปลอดภัยสุดคะ
อะไรนะครับ
พาวรถเวลาไหนปลอดภัยสุดคะ
พารถเวลาไหนปลอดภัยสุดอืม อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับขอโทษด้วยครับบางอันผมก็ ไม่ทราบ ผมยังจำไม่ค่อยได้ครับ
อืมแล้วในกรณีอุ้มศพเนี่ยต้องใช้หน่วยงานอะไรบ้างและกี่คนคะ
ต้องใช้หมอแปด หมอแปดครับ
หมออย่างเดียวเลยเหรอครับ
หมออย่างเดียว
อ่าหมอแปด ที่ผมอ่านมามันเขียนแค่ว่าการอุ้มฆ่าต้องใช้หมอหมอแค่แปดนะครับ ผมหาที่มันเป็นตำรวจด้วยไม่เจอครับตอนที่ผมอ่าน
แล้วเราคิดว่า ต้องใช้หน่วยงานอื่นด้วยไหม
ต้องใช้ครับต้องใช้ตำรวจ
มั่นใจไหม
อ่า อืมอืมผมว่าใช้แค่หมออย่างเดียวครับใช้แค่หมอแปด ถ้าเป็นการอุ้มฆ่า
โอเคครับ
เอ่อใน What Mulitivers มีพื้นที่ safe zone ที่ไหนบ้างคะ
จะเป็นอ่า ที่โรงพยาบาลครับ สักครู่ครับขอนึกก่อน จะเป็นที่โรงพยาบาลครับแล้วก็ อ่าวัดอะไรสักอย่าง วัดโซนครับแล้วก็จะเป็นอ่าคาสิโนครับผมคาสิโนด้วยแล้วก็ พวกแลนด์มาร์คครับผม
โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลไหนคะหรือว่าโรงพยาบาลทั้งหมดเลยที่เป็น safe zone
โรงพยาบาลในเมืองครับ แล้วก็ แล้วก็ทะเลทรายด้วยครับ ผมไม่รู้ว่าวัดมีโรงพยาบาลทะเลทรายหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าโรงพยาบาลในเมืองครับเป็น safe zone
มั่นใจไหม
อ่ามั่นใจครับ มั่นใจครับว่าโรงพยาบาลคือ safe zone
ในกรณีที่ทำงานดำมีกฎข้อห้ามไหนบ้างคะที่เกี่ยวข้อง
การทำงานดำก็คือจะเป็น อ่าการกด Shift E ตอนโดน taser ยิงครับ แล้วก็ห้ามขโมยรถหน่วยงานด้วยครับ แล้วก็ห้ามใช้พวกอ่าเรือดำน้ำครับผม แล้วก็ห้ามกด Shift H ตอนที่หน่วยงานใส่กุญแจมือครับ เพราะว่าเป็นการใช้บั๊กอ้อแล้วก็ห้ามอ่าห้ามขโมยรถงัดรถในพื้นที่ safe zone ครับผม ก็พื้นที่เดียวกันเลยครับ พวกแลนด์มาร์ค พวก war zone พวกคาสิโนโรงพยาบาลครับ
มีอีกไหมคะ
อืมคิดว่า คิดว่าไม่มีแล้วครับ
แล้วในกรณีอุ้มห่อศพหรือว่าเป็น story อุ้มห่อเนี่ย
ครับ
มีกฎข้อห้ามอะไรบ้างคะที่เกี่ยวข้อง
กฎข้อห้ามก็น่าจะเป็นอ่าห้ามห้ามกักศพหน่วยงานในกรณีที่หน่วยงานอยู่ในวอต่ำกว่าสองคนครับ ก็คือเราต้องคืนศพครับผม แล้วก็ห้ามห่อห้ามห่ออ่าห้ามห้ามห้ามห่อศพในน้ำครับ ก็คือสมมุติถ้าเราฆ่ากันข้างบนอ่ะเราห้ามลงไปในน้ำเพื่อห่อในน้ำครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่ากันในน้ำครับ เราต้องเอาขึ้นมาบนบกเพื่อห่อครับ แล้วก็ถ้าเราแบบขับรถตกน้ำอะครับ เราก็ต้องปล่อยศพทันทีครับ จะไม่สามารถแบบอุ้มศพเพื่อว่ายน้ำได้ครับ แล้วก็ห้ามเอาพวกศพอะครับไปยัดไว้ในท้ายรถโลครับผม
ท้ายรถนี่รถอะไรบ้าง
อ่าอ่าที่ผมอ่านมามันเขียนว่าแค่รถร้อยยี่สิบโลอะครับ แล้วก็
ยังมีรถคันอื่น คันเดียวเหรอ
แล้วก็รถที่ห้ามใช้ทำ story ทำงานดำจะเป็นพวกอ่ารถรถบัสนะครับแล้วก็ห้าร้อยโลหนึ่งพันโล ครับผม ที่ห้ามใช้ทำ story ครับเพราะว่าตำรวจไม่สามารถยิงได้ครับ ยิงไม่เข้า
ในกรณีจะโดนโทษ เกี่ยวกับ โอ ซี หรือว่า เอ็ม จี เนี่ย เกิดจาก เหตุการณ์หรือว่าสาเหตุอะไรบ้างคะ
เกิดจากเหตุการณ์ครับส่วนใหญ่ อ่าสักครู่ครับ
เช่น
ซึ่งเราอาจจะแบบเหมือนแบบเรารู้รู้ดีเกินไปมากๆครับแล้วก็ อ่ามันทำให้แบบว่า story มันดูแบบทำให้ฝั่งเราแบบว่ารู้สึกว่าเราอะได้เปรียบมากๆเราแบบ รู้ทุกตำแหน่งที่เขาอยู่กันอะไรประมาณเนี้ยครับ ทำให้พวกเขาแบบรู้สึกว่าแบบทำไมเราอะรู้เยอะรู้อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ แบบเรา อ่าเอาเรื่องข้างนอกมาพูดด่าพวกเขาด่าอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่ครับประมาณนี้ครับ
พี่ชายใหญ่ว่าไงครับ
ในกรณีโอเคเออถามว่าในกรณีที่หน่วยงานสลบ เราสามารถชุบหน่วยงานได้หรือเปล่า
อ่าไม่สามารถชุบได้ครับ
อ่าถ้าเราชุบเราจะโดนอะไร
อ่าถ้าเราชุบหน่วยงาน
ครับ
สักครู่นะครับผมขอนึกก่อน
ถ้าไม่ได้แบบตอบว่าไม่ได้นะไม่เป็นไร
ผมจำไม่ได้ครับแต่ผมจำได้แค่ว่าแก๊งกับประชาชนนะครับถ้าเกิดมี story อะห้ามห้ามชุบหน่วยงานครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าโดนอะไร จำไม่ได้ครับแต่ว่าผมจำได้ว่าแก๊งอะครับที่มี story อะครับห้ามชุบหมอขึ้นมาห้ามชุบหน่วยงานขึ้นมาครับ
แล้วอ่าในกรณีที่เราถามว่า ถ้าเราพาวรถใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าพาวรถแบบเวลาไหนปลอดภัยสุดแล้วอะในกรณีที่เราพาวรถ ในขณะที่มีคนอื่นใช้อยู่ใน story หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะโดน โทษหรือว่ามีโทษอะไรเกี่ยวกับส่วนนี้ไหม
โดน breaking roleplay ครับ
อือฮึ
เพราะว่าคนที่เราโดนคนที่เอารถเราไปอะครับเขาอาจจะ เอาไปทำงานดำหรือว่าเอาไปทำอะไรสักอย่างอยู่อะครับโดยที่แบบ เขาอาจจะ ถ่ายรูปลงทวิตไปแล้วว่าเออรถคันนี้ใช้อยู่นะแต่เราอะครับอาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ยอมตรวจให้มันถี่ถ้วนก่อนครับไปพารถก็เลยอาจจะทำให้เขาแบบโดน breaking roleplay ได้ครับผมรู้แล้วว่า อาจจะต้องพารถ หลังที่ประเทศลีครับ ผมเข้าใจถูกไหม
อ่าฮะ เรามั่นใจไหม
อ่ามั่นใจครับ
โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปพื้นที่ safe zone พื้นที่ safe zone เรามั่นใจใช่ไหมว่ามีแค่นั้นมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
อ่า คิดว่ามีแค่นี้ครับ
เราสามารถขึ้นไปทำ story บนเกาะได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าเกาะเป็น เกาะเป็น safe zone ครับ
อ่าเออเมื่อกี้เราบอกว่าหมดแล้ว
ขอโทษครับ
สรุปว่าเกาะเป็นพื้นที่ safe zone ไหม
เป็นครับ
อ่ะสมมติเกาะเป็น safe zone ครับแล้วระหว่างเรามี story ครับเราหนีไปบนเกาะได้ไหม
หนีไปบนเกาะไม่ได้ครับ เพราะว่าถือถือว่าเป็นการ breaking story ครับเพราะว่าหนีเข้าพื้นที่ safe zone ครับผม
แล้วเราสามารถอุ้มห่อศพหน่วยงานได้ไหมครับ
สามารถอุ้มห่อศพหน่วยงานได้ไหม อันนี้ผมอ่านไม่เจอครับน่าจะน่าจะไม่ได้ครับผมอ่านไม่เจอครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับขอโทษด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะ
จีพี่ใช้ใหญ่อะ
ครับเดี๋ยวเคลียร์ปัญหาสักครู่ครับในเมืองแป๊บนึง
โอเค
เอออันนี้ขอถามหน่อยนะคะ คิดว่าเราอ่านกฎมาดีแล้วใช่ไหมคะ
สำหรับผมในตอนนี้ครับผมคิดว่าผมอ่านมา ดีครับแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดครับเพราะว่าผมเห็นข้อผิดพลาดตัวเองเยอะครับแต่ว่าถ้าผม อ่าสอบเสร็จนะครับก็ผมก็จะพยายามอ่านแล้วก็จำให้ได้มากที่สุดครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเวลาเข้าไปเล่นในเมืองครับ ครับ
รู้จักใครในเมืองไหม
ไม่รู้จักครับไม่ไม่รู้จักเลย
ไม่เหงาเหรอเล่นคนเดียว
ก็ผมก็คงต้อง ให้ตัวละครผมมัน พาไปอะครับ
เรียนอยู่ไหมตอนนี้
เรียนอยู่มหาลัยครับ
มีเวลาเรียน แยกแยะได้
ได้ครับได้
ไม่เสียการเรียน
ใช่ครับ
อยากเล่นไหม
อยากครับ ต้องอยากกันแล้วครับผมถึงมาสอบ
อ่ะก็ยินดีด้วยครับเดี๋ยวยังไงรบกวนถ้าได้ whitelist แล้วก็เลื่อนขึ้นไปห้องข้างบนสุดอะครับมันจะเขียนว่า ฟอร์ม ฟอร์มฟอร์มแบบฟอร์มผ่านสอบ whitelist อะครับมันจะมีลิงก์ที่เขียนว่าให้ทุกคนกรอกในส่วนนั้นต้องกรอกด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับโชคดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยินดีด้วย
ครับ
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 เจอกันในประเทศคร
คัรับเจอกันครับ
บ
<chuckles>
ครับ
ออกออกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับออกได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ เชี่ย สอบผ่านได้ไงวะเอาแล้วกูลืมเปิดไมค์วะเนี่ยเอาเปิดอยู่โอ้แล้วไป โอเคครับก็สอบผ่านนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมสวัสดีครับ